ในส่วนจังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับก็ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลและถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 เช่นกันครับ โดยที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลังไม่นายสุพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกโลกาชาดจังหวัดภูเก็ตนะครับประธานแม่บ้านมหาดไทยนายสถาทองคำนายก องค์นายกองเอกอดุลนะครับชูทองแล้วก็นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจอัยการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมพิธีตักบาตรถวายพระกุศลและถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยมีพระอุดมวชิระมงคลเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตเจ้าวัดวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์รับออกบิณฑบาตเนื่องในโอกาสวันดังกล่าวนะครับนะเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระกุศลในโอกาสอันเป็นมหามงคลแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยครับ
และก็หลังจากนั้นในช่วงเย็นนะคะเวลา 17:30 น.เป็นต้นไปค่ะจังหวัดภูเก็ตได้ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลั่งไม้ค่ะโดยมีข้าราชการตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนนักเรียนนักศึกษาจิตอาสาพระราชทานและก็ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตก็มาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงนั่นเองค่ะ
ครับเรียกว่าทุกจังหวัดทีเดียวนะ
ทุกจังหวัดนะคะอันนี้ที่ภูเก็ต